ได้พิเศษหน่อยใส่ไข่ด้วย
ไม่ใช่ละ
โอ๊ย อะไรนะ
อ่า
ใส่ไข่พี่
ใส่ไข่พี่เคนเหรอ
มันหมดได้ไปใส่ไข่อะไรอะคะ
ก็ใส่พี่เคนกับไข่
ใส่อะไรอะคะ
อ่ามาอีกสายแล้วนะครับสวัสดีครับ
เอาโหลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับชื่อผู้ชาย
เฮ้ยผู้ชายไม่คุยแล้วไปไป
ใจเย็นพี่จอร์จใจเย็น
เชียงก็ได้สวัสดีค่ะ
เอาเสื้อไปเลยปะ
ให้หมูเล็กคุยหมูเล็กคุย
เออเหมือนเล่นคุยปะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ไม่ค่อย
ฮัลโหล
ค่ะใช่ไหมคะ ฮัลโหล
ได้ยินป่ะครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
เฮ้ย
ฮัลโหล
นี่
อ่าเดี๋ยวให้ให้ทีมงานลองเช็คสายนิดนึง
มาไม่ได้ไม่ได้เออสงสัยอาจจะงงงไปหรือว่าผมเบี่ยงเยอะไปวะ
ตกใจ ตกใจ
ขอโทษมันมันเป็นการแสดง
จริงๆแล้วเราเป็นคนที่ใจดีมากๆเลยนะ
เออ เป็นคนใจดีรักเด็ก
ถูกต้องนะรักเด็กเด็กที่ลองๆเมื่อกี้นะ
เออ โอ้
เดี๋ยวให้หมดรายการนะไม่รอด
ย เออน้องตรงน้องเกณฑ์นะ
ลูกเราลูกเรา
อ๋อลูกลูกใช่ไหม
อ่าลองเช็คสายให้ดี
อ้าวโทรเข้ามาใหม่คุณเมื่อกี้อาจจะมีปัญหานิดนึงก็โทรเข้ามาใหม่นะฮะ
yeah
มาใหม่อีกแล้วมาใหม่อีกแล้ว
สวัสดีครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
อ่า
ฮัลโหลค่ะ
เขาครับหรือข้าวะ
อุ้ยฮัลโหลสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
จอบครับ
ชื่ออะไรนะฮะ
ตอบ
ฮัลโหลจอบครับ
นบนบคุณนบ
คุณน้องคะ
จอบ
คุณน้องโทรโทรจากที่ไหนคะ
ฮัลโหลชื่อ
อ่ะจ๊อบจ๊อบ
เฮ้ยชื่อเหมือนพี่ชายเราเลยอ่ะ
ชื่อเหมือนพี่ชายเลยอ่ะ
นายหล่อแน่เลยว่ะ
อ่ะคุณจ๊อบโทรมาจากที่ไหนครับ
กรุงเทพครับ
กรุงเทพมา
กรุงเทพครับ
เด็กเต้เด็กเต้อีกแล้ว
คุณจ๊อบโกรธอะไรก็เปล่า <laughs> เสียงเนี่ยโกรธจะดูดีนะเอามาเล่นเกมกันดีกว่าเนาะเมื่อกี้ทราบกติกาหรือยังครับ
เออยังเลยครับ
อ่ามามามาบอกกติกาใหม่
ก็คือว่าสมมติเราจะให้มีโจทย์ topic ไปสมมติเป็นจังหวัดอย่างเงี้ย
อืม จังหวัดจังหวัดนะ
อ่าก็ต้องผลัดกันพูดกับพิธีกร
ผัดกันพูดอ่า
คนละหนึ่งจังหวัด
ใช่
ภายในยี่สิบวิ
ครับ
ถ้าหากว่าพูดซ้ำแพ้
อือหือ
อ่า
อ่าถ้าไม่พูด
แพ้
แพ้ด้วยหมดเวลาก็คุณก็แพ้เลยนะฮะ
แพ้ ทั้งหมด ทั้งหมดยี่สิบวิแล้วอยู่ที่ใครคนนั้นยังไม่ยังไม่ตอบก็แพ้
แพ้ อ้าวแพ้ไปเลยแล้วกันยัง
งงไหมงงไหม
งงไหมงงไหม
โอเคไม่งง
โอเค
โอเค
โอเคนะ
ได้
อ่าจบนี้เมื่อกี้เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าคราวนี้เป็นเครื่องนอน
งั้น โอเค เครื่องนอนแข่ง
เครื่องนอน
ถนัดเลยอ่ะ
แข่งกับน้องแอมแล้วกันนะครับเครื่องนอน
อ่ะอ่ะใครกับหมวยเล็กนะ
น้อง อีกละอีกละ
เออน้องหมวยเล็กหมวยเล็ก sorry sorry I'm sorry
เนี่ย แฟนเยอะอย่างเงี้ย
sorry sorry หมวยเล็กหมวยเล็กอ่ะ
มาเลยค่ะใครเริ่มก่อน
หมวยเล็กเริ่มก่อน Lady first
โอเค
ที่นอน
หมอน
ผ้าห่ม
มุ้ง
ผ้าปูที่นอน
หมอนข้าง
หมอนข้าง
มีอะไรวะเตียง
เตียงเหรอเตียง
เนี่ย
หนึ่ง สอง สามสี่
ดึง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 
ทำไมหมวยเล็กทำไมหมวยเล็กต้องแกล้งเขา
ดึงดึง ชนะ
แพ้นะ
คุณจ๊อบด้วยล่ะ
คุณจอไม่ต้องเสียใจนะ
ใจเลย คุณจ๊อบครับ
ครับ
คุณจอเดี๋ยวโทรเอาไว้โทรมาเล่นเกมใหม่พรุ่งนี้นะ
ค่ะ
คุณจ๊อบป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่อยู่หรือเปล่าวะ
คุณจะตื่นหรือยัง
รักษาสุขภาพนิดนึงนะครับคุณจ๊อบ
กำลังจะสอบครับ
อ๋อ
โอ้ตาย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 เรา
ได้ได้
ตายแล้ว
กวนเวลา
อ่านหนังสือเยอะๆนะค
พี่เกลียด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 
เขานะ เอาเป็
ะ
เกลียด
นว่าไปกลับไปอ่านหนังสือสอบนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่านหนังสือเสร็จแล้วพรุ่งนี้โทรมาใหม่เล่นเกมใหม่เสื้อแรดของเรายังอยู่เออ
สอบเสร็จแล้วโทรมาใหม่ก็ได้ อ่า โอเค ค่ะขอบคุณมากครับคุณจอร์นนะคร
ขอบคุณนะครับ
ับ
ขอบคุณค่
คร
อ่า คุณตาเครียดจริงเนี่ย
โอ้ยสงสารจังเลยอะเครียดอ่ะ
คือเครียดไงแต่ก็อยากเล่นเกมไง
สงสารเนี่ย
ใช่เพราะของรางวัลเราดึงดูดมาก
หมวย
ใช่แล้วนะครับผม
หมวยเล็กเก่งเกินไปหรือเปล่าตอบถูกหมดน่ะทำให้เขาไม่ได้เสื้อ
เออ นั่นน่ะดิ
เมื่อวานเธอก็แพ้ เมื่อวานเธอแพ้อย่าลืมสิ
แอปว่ะแอปว่ะไม่ไม่
เออเมื่อวานเธอ
อุตส่าห์เนียน
ไม่ไม่ไม่อยากเล่นด้วยแล้วนะฮะ
อ่า
เอาเป็นว่า
อ่ะ เวลาเหลือมาดู
เวลา
ทำ
เอส เอส
เลือกเลย
สวยอ่ะทำสวยอ่ะ
เออทำสวย อ่าหมวยเล็กทำไงสวยยังไงครับทำสวยยังไงครับ
อ่ะแม็กช่วยทำสวยหน่อยทำสวยหน่อยเร็ว
สวยอยู่แล้ว
ลา
หมวยเล็กทำสวยยังไงครับอ่ะ คุณแม็กทำสวยยังไงครับ
โอ๊ย
โอ้ ชนะหมวยเล็กไปกลับบ้าน
อ๋อ
ให้รางวัลไปเลยนะ
ทำสวยแล้ว
อ่ะคุณจอร์จคุณจอร์จทำสวยนี่ครับคุณจอร์จ
ฮะ
อ่ะโยนมา
เออขอท้าเต้นหมวยเล็กดีกว่า
เดดเดดเด
เอ อ
ดเดดเดดเดด
นี่บอกแล้วว่าทำสวยเขาต้องทำอย่างนี้
เดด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 เด
โอ้ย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 โอ้
เดี๋ยว เยอะไปละเยอะไปละ เยอะไปละเยอะไปละเยอะไปละใจเย็นนะครับ
ย เสียวเว้ยเสียวเว้ยสั่นไปหมดแล้วนะ
อ่ะมาอ่านเอสต่อดีกว่า
โอ้ยเดี๋ยวก็เอาอีกละไปอยู่ข้างบนอีกละ โอ้ย
ซื้อโทรศัพท์ใหม่จากคุณเต้นี่
อ่ะซื้อโทรศัพท์ใหม่ไปเลย
ค่ะ
อะไรอีกอะไรอีกส่ง
ก็ได้นะฮะ
เอส นะพยายามมองไว้มองหน้าไปนะผมอ่านไม่ใช่
ซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรอจ๊ะ
ต้องลองให้ขึ้น
อืม
ก่อนถึงจะรู้ว่าอยากได้อะไรงงไหม
ไม่ไม่
ลองให้ขึ้น
ให้เงินเดือนขึ้นก่อน
เข้าใจไงก็ให้มันขึ้นก่อนเถอะ
อ๋อ
ต้องให้ขึ้นจริงๆก่อน
ตอนนี้ไอ้ที่มีอยู่เนี่ยไม่สามารถจะฝันอะไรได้
อ๋อ
อ่ะรอให้มันขึ้นก่อนนะจ๊ะ
อ๋
รอต่อไป
เอาลงลง
อ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็มาแล้วเดี๋ยวก็มาแล้ว
มั่ง ลงมั่ง เนี่ยลง
เดี๋ยวก็มาแล้ว
อ่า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 
เอาลงมาผัก
เอาเอาเอา
อ่า
เ
อ่
จัด
ออ
า
ได้จัดได้เลยเราลงมาได้
บางทีชีวิตก็ไม่ได้อยากจะอยู่ที่สูงเสมอไปหรอก เราก็เมื่อยบ้างอะไรบ้างเออ
อ่า
ไม่เห็นใจเราเลยอ่ะไม่
ใช่นะครับ
รอบหน้าจะตีลังกาแล้วนะ
เข้าใจ ฮะ
รอบหน้าจะตีลังกาตาย
อ่ะ
เออเออเออ
โอเค
คุณผู้ชมส่งเข้ามา เอส เอ็ม เอส ก็ได้นะว่าอยากจะดูพวกเรานอนจัดหรือเปล่าเออก็ไม่แน่อะบางคนอาจจะอยากเห็นแปลกๆอะไรอย่างงี้
โน
อ่า
ได้เหมือนกัน
ถ้าเกิดหมวยเล็กนอนจักคงจะเอ็กมากเลยอ่ะ
แค่ยืนก็แค่ยืนก็แค่นี้แล้วอ่ะจะนอน
แค่ยืน แค่ยืนก็เอ๊ะแปลกเลย
ร้อยละร้อยละ
เอ็กนี่คือ
นี่นี่
เมื่อเช้าให้นมหรือยัง
สรุปนี่ มีสองเสียงเหรอโอ้กับเอ
มีสองอย่างนะฮะไม่รู้ว่าเขาผิดใจอะไรกับพวกเราหรือเปล่า
อ่า
เดี๋ยวต้องขอไปเคลียร์นิดนึงนะจ๊ะ
เดี๋ยวเรามาย้ำรูปแบบ
นะครับ
อืม
รายการเราอีกหน่อยอาจจะงงนะอะไรพูดกันทั้งวันเนี่ยเอาพี่แม็กย้ำให้หน่อยอ่ะ
อ่าอ่าอะไรอะไร
รายการเราก็อยากจะสนับสนุนให้ทุกคนเก่งขึ้นนะ
อ่าย้ำ
ค่ะ
ครับมีอะไรมาโชว์ในรายการเราได้เลยนะ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับอ่าสำหรับวันนี้
ผมไม่ว่าคุณจะ จ้ะ
ปิดเถอะ
อ้าวเฮ้ย
อยากจะพูดอยากพูดอีก
ต่ออีกครึ่งชั่วโมงได้ป่ะหรือใช้กันหนุกอ่ะ
เออพบกับ
นะครับผมผู้ชมสนใจอะไรอยากจะโชว์อะไรมาโชว์รายการเรานะครับวันนี้เราสามคนต้องลาไปก่อนแล้ว
อืม
พบ
นะ
ลาไปแล้ว
กับรายการเก่ง
ครับ
นะ
กระเด้งได้ใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เข้าใกล้นิดเดียวแค่นี้ไม่เห็นต้องโวยโอ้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 